คลิปในวันนี้ออกไปใช้งานจริง ลองถ่ายภาพนิ่งทั้งในที่กลางแจ้งและที่แสงน้อย ดูซิว่าเลนส์ตัวนี้ Meike แปดห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด จะทำออกมาได้ดีแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ ถ่ายง่ายนะครับ คือแสงตอนกลางคืนเนี่ยโฟกัสก็ง่ายนะ เดี๋ยวผมโฟกัสตรงนี้แล้วมาโฟกัสที่หน้าแบบ เห็นไหมครับ โฟกัสอย่างไวเลย นี่ครับ แน่นอนครับ อันดับแรกนะ เดี๋ยวผมจะลองออกมาใช้งานถ่ายภาพนะครับ ในคาเฟ่ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ ลองเช็คเรื่องของโฟกัสว่าเลนส์ตัวนี้เมื่อใส่กับกล้องของ Sony เนี่ยโฟกัสเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ผมจะเปิดเป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด ไอ เอส โอ แค่ร้อยเดียวเองนะครับ เหลือๆเลยทำให้ภาพของเราเนี่ยค่อนข้างคมแล้วก็ละลายหลังได้เยอะมากๆนะครับ ด้วยระยะ แปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับทำให้ได้ภาพถ่ายวัตถุต่างๆเนี่ยหลังละลายเบลอแทบแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอยู่แล้วนะครับ มันโฟกัสดีไหม ตัวนี้นะครับบอกก่อนว่าเป็นเลนส์ auto focus นะครับ แล้วก็โฟกัสเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเท่าที่ผมลองใช้งานจริงดูแล้วนะครับ เรื่องของฟังก์ชันการโฟกัสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลางภาพหรือว่าเลือกจุดโฟกัสเองเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้เต็มระบบนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งผมปรับไปที่โซนกว้างเนี่ยมันก็จะมีเรื่องโฟกัสแบบละเอียดขึ้นยิบยิบยิบแบบนี้มันก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ หรือว่าเรื่องของการตรวจจับใบหน้าเนี่ยก็ทำงานได้อยู่แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่ว่าถ่ายคนในที่แสงน้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมถ่ายคาเฟ่ผมต้องการที่จะถ่ายพวกวัตถุต่างๆนะครับ ให้หลังละลายสวยๆ ถ่ายต้นไม้สวยๆนะครับ ถ่ายต้นไม้เล็กๆแบบนี้ ผมก็ลองหยิบขึ้นมาแล้วก็ลองโฟกัสดูด้วยเลนส์ตัวนี้น้ำหนักแค่สามร้อยกว่ากรัมเองนะครับ ไม่ถึงสี่ขีด เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้มันดูใหญ่นะ แต่ว่าเบามากด้วยวัสดุที่มันเป็นพลาสติกคุณภาพดีนั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันกองแกงนะ วัสดุเนี่ยเขาประกอบมาค่อนข้างดีในราคาแค่นี้เองนะครับ ลองโฟกัสดูครับ ของชิ้นเล็กแค่นี้ผมสามารถที่จะโฟกัสได้นะ ดอกไม้ต้นไม้แก้วกาแฟ หรือว่าเป็นสิ่งของอะไรก็ตามที่มันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยอย่างที่เห็นเลยมันสามารถที่จะโฟกัสได้ค่อนข้างเร็ว เปลี่ยนจุดโฟกัสได้ค่อนข้างไวนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องของการโฟกัสในที่แสงเยอะเลยนะครับ สามารถทำงานโฟกัสได้ค่อนข้างรวดเร็ว นี่ผมใช้กับกล้องรุ่นเก่าของ Sony ด้วยนะครับ ไม่ใช่กล้องที่เป็นรุ่นใหม่ๆณยุคปัจจุบันด้วยนะครับ ก็ยังทำงานได้เต็มระบบ ถ้าเกิดเอาเลนส์ตัวนี้ไปใส่กับกล้องรุ่นใหม่ๆของทาง Sony หรือว่าตัวอื่นเนี่ยของค่ายอื่นนะครับ ผมว่าก็สามารถทำงานได้เต็มระบบแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังสำหรับใครที่กำลังมองหาเลนส์ถ่าย Portrait ถ่ายวัตถุอะไรก็ตามที่ถ่ายแล้วละลายหลังได้เยอะๆ ระยะเนี้ย แปดสิบห้า นะครับ ถือว่าละลายหลังได้ สุดๆเลยนะครับ พื้นหลังที่อยู่ไกลจากตัววัตถุที่เราถ่ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเบลอแทบมองไม่เห็นอะไรอยู่แล้ว แต่ส่วนไหนที่มันมีรูมีแสงนะครับ มันก็จะทำให้เกิดโบเก้กลมๆแบบนี้นั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้โบเก้สวยด้วย เพราะว่าตัวนี้มีใบเบสถึง สิบเอ็ด ใบ เพราะฉะนั้นผลิตโบเก้ออกมาได้ค่อนข้างกลมนะครับ กับ Meike ตัวนี้ หกพัน กว่าบาท ได้โบเก้ที่ค่อนข้างคมแล้วก็สวยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับในการใช้งานตอนกลางวันในที่กลางแจ้งถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือว่าถ่ายภาพวิวนะครับ แบบส่องไปไกลๆก็ไม่ได้มีปัญหาสามารถใช้งานได้ และนี่ก็คือภาพที่ได้จากการใช้งานในตอนกลางวันนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูตอนที่แสงน้อยกันบ้างดีกว่า อย่างเช่นในอาคารนะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดนะครับ ป่าเป็นปลาน้ำจืด ผมก็ลองถ่ายดูนะครับ เปิดที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด คราวนี้ผมต้องดัน ไอ เอส โอ ขึ้นไปแล้วนะครับ เพื่อไม่ทำให้ภาพสั่นไหว เพื่อทำให้ speed shutter เนี่ยไม่ต่ำไปนะครับ คราวนี้มันเป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด หนึ่ง ได้เรื่องของการละลายหลังที่ค่อนข้างละมุนตุ้นมากๆเลยนะครับ สอง คือใช้ในที่แสงน้อยแบบนี้ได้ดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า speed shutter เนี่ยจะลงมาต่ำมากนะครับ ผมก็เปิด ไอ เอส โอ ไปประมาณ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อย เนี่ยถือว่ายังเอาอยู่นะครับ กับกล้องรุ่นเก่าๆ แต่ถ้าเกิดเป็นกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ย ไอ เอส โอ แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่เลย น้อยแทบไม่เกิดเลยนะครับ อันนี้ก็เปิดไปประมาณ สี่ร้อย ถึง หกร้อย นะครับ ก็ถ่ายในที่แสงน้อยแบบนี้เปิด เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ผมถ่ายเจาะไปที่ปลาสังเกตนะครับ อ่ะ ความละลายหลังก็มีอยู่แล้ว โทนภาพคือดีมากๆกับเลนส์ตัวนี้นะครับ แค่ราคาแค่นี้ แต่ให้โทนภาพในที่แสงน้อยได้ดีมากๆเลย ยกขึ้นมาโฟกัสก็ค่อนข้างติดดีในที่แสงน้อย อันนี้ขนาดถ่ายผ่านกระจกที่มี defect มีแสงสะท้อนมาด้วยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะโฟกัสไปที่ตัวปลาได้นะครับ แล้วก็ฉากหลังเนี่ยก็โดนละลายหลังไปอยู่แล้ว พวกฟองน้ำก็จะกลายเป็นโบเก้นะครับ ความคมของปลาเนี่ยของเกล็ดปลาสีปลาอะไรต่างๆ ค่อนข้างสมจริงกับเลนส์ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็ลองใช้งานจริงดู แล้วก็เอามาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่า เฮ้ย เลนส์ตัวนี้ราคาดีนะครับ ราคาคุณภาพเนี่ยเกินราคาแน่นอนกับการใช้จริงนะครับ ผมก็ยกขึ้นมาถ่ายได้เลยในที่แสงน้อยในอควาเรียมแบบนี้ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีมากๆ โบเก้สวย โทนภาพดีนะครับ ยังโฟกัสได้ปกติ อ่ะ และนี่ก็คือภาพในที่แสงน้อยในอาคารนั่นเองนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ต่อมาลองถ่ายคนกันบ้างดีกว่านะครับ ในที่ตอนกลางคืนมีดวงไฟมีโบเก้ต้องการโบเก้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเฮ้ยโบเก้ที่ได้จากเลนส์ตัวนี้แล้วก็เรื่องของการโฟกัสตอนคืนเป็นยังไงนะครับ กดโฟกัสแล้วก็เปิดเรื่องของฟังก์ชันตรวจจับใบหน้าไว้ด้วย มีกรอบขึ้นที่ใบหน้านะครับ ผมโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยก็ยังคงมีกรอบติดตามใบหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องของฟังก์ชันตรวจจับดวงตาตรวจจับใบหน้าเลนส์ตัวนี้รองรับนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพแล้วก็จับหน้านางแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ เรื่องของโบเก้ก็ค่อนข้างกลมแล้วก็ละมุนมากๆในตอนกลางคืนนะครับ คือไฟเนี่ยเป็นดวงมากๆ ยิ่งเราเข้าไปใกล้นางแบบมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทำให้โบเก้เนี่ยละมุนแล้วก็ดวงใหญ่มากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่พอเราถอยออกมาแบบระยะครึ่งตัวนะครับ ก็ยังคงไปเห็นโบเก้แล้วก็ฉากหลังเนี่ยละลายค่อนข้างสวยงามอยู่นั่นเองนะครับ โฟกัสใช้งานได้ปกติตรวจจับใบหน้าดวงตาในที่แสงน้อยทำงานได้ดีนะครับ อันนี้ก็ลองถ่ายให้ดูว่าเอ้ยทั้งกลางวันทั้งในอาคารที่แสงน้อยนะครับ หรือว่าจะเป็นที่กลางแจ้งตอนมืดนะครับ ถ่ายโบเก้ต่างๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้ก็ทำได้ดีเรื่องของโฟกัสไม่มีปัญหานะครับ และนี่แหละครับก็คือเลนส์ แปดสิบห้า ของทาง Meike นะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด SE II นะครับทำงานได้จริงนะครับ ในราคาที่ค่อนข้างประหยัดมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาเลนส์ถ่ายภาพ portrait หรือว่าถ่ายหลังละลายสวยๆ ละมุนละมุนนะครับ เลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ